เราต้องรับพลังลบจากบอสเรามา เราก็จะมีความเครียดสูงมาก ถ้าเราจะมีแต่เงินหรือเราจะไปลงทุนด้านอื่นอย่างเดียวเนี่ย แต่ว่าสุขภาพเราแย่ ทุกอย่างมันก็แย่ค่ะ มันก็จะไม่มีความสุข ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเหมย เข็มอัปสร เลิศบุษราคามค่ะ ตอนนี้อายุ 32 ปีค่ะ อาชีพเป็นเลขาส่วนตัวค่ะ แล้วก็สนใจในเรื่องของการลงทุน อย่างเช่น Forex อะไรพวกเนี้ยค่ะ อ๋อ เพราะว่าการลงทุนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ในยุคสมัยใหม่เนาะ มันก็จะมีทั้งพวก Crypto Forex เข้ามา ซึ่งรายได้ทางเดียวเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่พอ เราก็เลยหาเรื่องของการลงทุนเพื่อสร้างรายได้ในทางอื่น แต่ว่าในการลงทุนแต่ละอย่างมันก็มีความเสี่ยง มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างแบบเครียดนิดหนึ่ง คือเป็นคนที่ชอบรักสุขภาพอยู่แล้ว เป็นคนที่ออกกำลังกายเล่นทุกอย่าง ก็เลยคิดว่าการลงทุนเพื่อสุขภาพเนี่ยมันคุ้มค่า เพราะว่าชีวิตเราเกิดมา เราก็ควรที่จะแบบ ถ้าเราจะมีแต่เงินหรือเราจะไปลงทุนด้านอื่นอย่างเดียวเนี่ย แต่ว่าสุขภาพเราแย่ ทุกอย่างมันก็แย่ค่ะ มันก็จะไม่มีความสุข ที่มาเลือกตรวจกับ Risk Screen เพราะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยตรวจได้ถึงขั้น DNA แล้วก็ความแม่นยำของเขาอยู่ที่ 99.99% มันจะสะดวกมาก คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลหรือคลินิกเพื่อไปตรวจ แต่เราสามารถออเดอร์มาแล้วก็สามารถตรวจเอง แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะมารับถึงที่เลย แล้วเขาก็จะส่งไปที่แลบที่เกาหลี แล้วรู้ผลเนี่ยนะคะ รู้ผลแค่ประมาณแค่1อาทิตย์เท่านั้นค่ะ ซึ่งใช้ระยะเวลาไม่นานเลย แค่นี้เอง ทุกวันนี้เราอายุมากขึ้น เราก็จำเป็นที่จะต้องรู้ล่วงหน้าหรือว่ารู้อนาคตก่อนว่าถ้าการที่เราส่ง DNA ไปตรวจเนี่ย เราจะได้รู้ว่าความเครียดของเราอย่างตอนนี้เหมยมีในเรื่องของการทำ Forex การลงทุน เหมยก็จะมีความเครียด แล้วก็เหมยเป็นทั้งเลขาส่วนตัวด้วย ซึ่งบางทีเราต้องรับพลังลบจากบอสเรามา เราก็จะมีความเครียดสูงมาก เพราะฉะนั้นการที่เรารู้ก่อนว่าเฮ้ยเราแบบมีความเครียดเยอะมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็ช่วยให้เราแบบสามารถปรับการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเรา เราอาจจะแบบปรับไลฟ์สไตล์ไปนั่งโยคะ ไปนั่งสมาธิอะไรอย่างงี้ เพื่อที่จะแบบถ้าเรารู้ก่อนมันก็ดีกว่าอยู่แล้วค่ะ ก็ผลงานของเหมยนะคะ ก็มีทั้งใน Instagram สามารถติดตามได้ แล้วก็มีเพจไปฉันไปด้วยคน ซึ่งจะเป็นเพจเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ท่องเที่ยว ตอนนี้อาจจะแบบทำๆหายๆบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาทำเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ